โอ้ยน่ารัก
นะฮะ แฟนๆก็แห่คอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบเลยนะครับหลังจากที่นักปั้นมือทองพี่อุ๊บ วิริยะนะครับโพสต์ภาพสวมชุดไรเดอร์ส่งอาหารพร้อมเขียนแคปชั่นว่า อาชีพเสริมหาค่าอาหารให้กับน้องแมวครับ ซึ่งทีมข่าวก็ติดต่อไปยังพี่อุ๊บนะครับเจ้าตัวก็เล่าว่าก็ลองทำดู จะได้มีค่าอาหารน้องหมาน้องแมว เพราะเป็นอาชีพที่สุจริตไม่อายนะแล้วก็ไม่ได้ตกอับด้วย
มาขับแกร็บ ไม่กลัวไม่อายใคร เฮ้ย ไป ลุยลุยนะมาส่งของ
ลองทำดูเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ มันก็ไม่เลวร้ายนะแล้วมันก็สุจริตเพราะดาราหลายๆคนก็ไปทำกันก็เลยลองทำดู ไม่อาย
ค่ะ
ก็ไม่ตกอับนะลองทำดูว่าทำมาแล้วทุกอย่างในวงการบันเทิงนอกวงการบันเทิงเป็นทั้งนักปั้นผู้จัดการดาราเป็นดาราเป็นนางแบบเป็นพิธีกร เป็น ประธานนักบอล เป็นก็ลองมาทำดูในชีวิตนี้ถือว่าคุ้มค่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าพอเราไปส่งของปุ๊บลูกค้าก็เหวอกันขอถ่ายรูปขอลายเซ็นมันก็แปลกดีซึ่งบางทีเขาก็ตกใจกันว่าโอ๊ยตอนแรกเขาเป็นเรียกว่าคอนเทนต์ก็ไม่ได้ขับอะไรทุกวันฮะนานๆทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีงานแล้วก็สอนเด็ก ที่ อุ๊บโมเดลไทยแลนด์สอนเดินแบบสอนบุคลิกภาพสอน พื้นฐานการแสดงที่น้อมจิตอยู่แล้ว มีเวลาก็ลองทำดูมันก็มีรายได้ก็ได้ทิปได้อะไรเยอะก็อาจจะด้วยมีชื่อเสียงเป็นพี่อุ๊บเขาก็ให้ทิปเยอะให้ทิปบางที500-600เลยงงเลย <laughs> รวยเลยถ้าขับจริงๆรวยเลยนะทิปวันละ500เนี่ยก็ลองขับดูแถวแถวบางกะปิในประมาณนี้คงไม่ได้ทุกวันเลยด้วยเราอายุ63ปีแล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศก็อันตรายเสี่ยงไปในที่แบบคมนาคมแบบเจริญรถลาอะไรมันก็ safe มันก็น่ากลัวใช่ไหมเราต้อง save ตัวเองก็ถือว่าว่างเมื่อไหร่ก็ไปอะไรสนุกอะไรประมาณเนี้ยคิดว่ามัน เป็นอีกหนึ่งอาชีพแบบที่มันทำให้เรามีรายได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยอย่างที่บอกว่า คนเราถ้ารู้จักทำมาหากินไม่ขี้เกียจ มันก็ ไม่อดตาย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ